ไอทีประจำบ้านสวัสดีครับ คลิปนี้มีกาน้ำร้อนมือถือมารีวิวให้ชมนะครับ เป็นกาน้ำร้อนขนาดพกพา ขนาดเล็กๆ เท่าฝ่ามือแค่นี้นะครับ จริงๆมีลักษณะคล้ายๆ tumbler หรือว่ากระติกน้ำเลยนะครับ ด้านบนจะมีตัวอักษร หมุนเปิดนะครับ ให้ไอน้ำออกตรงนี้นะครับ แล้วก็เราสามารถปิดได้แล้วก็หิ้วได้แบบนี้นะครับ หิ้วได้พอดีเลยนะ แล้วก็ตรงนี้ด้านหลังจะมีปลั๊กให้เสียบเป็นปลั๊ก3ขาแบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านล่างจะเขียนว่า กินไฟ 220 โวลต์บ้านเราเลย แล้วก็ กำลังไฟ 300 วัตต์น้อยกว่าไดร์เป่าผมนะครับตรงนี้มีระบายอากาศออกนะครับ แล้วก็ ในส่วนด้านหน้าจะมีสวิตช์ เป็นกดแก๊กๆนะครับ กดค้างเปิดกดปิดนะครับนี่นะ แล้วก็ด้านใน เขาจะให้สายไฟมาด้วยนะครับ แล้วก็ ดูด้านล่างนะครับ ไม่ได้สูงมากนะ ไม่ได้ลึกมากนะครับ ก็ ดูพอดีพอดี เป็นวัสดุ ค่อนข้างดีนะ เป็นสแตนเลส304 นะครับ ผมสังเกตดูแล้วก็โอ้ใช้ได้ เป็นวัสดุที่ดูดีมากนะครับ ไม่มีตะเข็บรอยต่อนะ ดูดีๆเลยนะครับนี่นะ เป็นชิ้นเดียวเลย แล้วก็สามารถใส่น้ำจนเต็มเป๊ะพอดีถึงขอบอยู่ที่ 300 ซีซีหรือ 300 มิลลิลิตรนะครับ ไม่ได้เยอะมาก ปกติแล้วไม่แนะนำให้ใส่ถึงด้านบนนะ ใส่ประมาณ 200 ซีซีก็พอสำหรับชา 1 แก้วหรือกาแฟ 1 แก้วนะครับ เพื่อชงแค่นั้นเอง เหมาะสำหรับการใช้งานบุคคลคนเดียวต่อรอบนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นฝาสแตนเลส304 เช่นเดียวกัน มีพลาสติกเป็นยางอยู่ตรงนี้นะครับ เวลาเราใส่น้ำเราก็หมุน หลังจากนั้นก็ วางเอาไว้แล้วก็เสียบปลั๊กเปิดนะครับ แนะนำว่าเปิดตรงนี้ไว้ด้วยนะ นี่นะครับ เพื่อระบายนะครับ ลองดู ด้านในสังเกตดูไหมครับ ก็จะทะลุนะ นี่นะ ทะลุไปเลย น้ำเดือดก็จะอยู่ในนี้นะครับ ระวังด้วยนะ ถ้าเกิดเรา ต้มแบบปิดฝาเนี่ย ระวังความดันแรงดันนะครับ แนะนำมาให้เปิดฝาอย่างนั้นนิดนึงก็ได้ แบบนี้ก็ได้นะครับ หรือไม่ก็ยกออกเลยนะ ต้มแบบนี้เลย แล้วหลังจากนั้นค่อยเท นี่นะครับ ก็ทำมาให้เทเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดู คู่มือที่ให้มานะครับ เป็นภาษาจีนล้วนๆ นี่เลยนะครับ ด้านในจีนล้วนเลยนะครับ แล้วก็ มีสายไฟให้มาด้วยนะครับ สายไฟปกติไม่มีที่ใส่นะ เราจำเป็นต้องพกแยกนะครับ ก็หาถุงใส่ด้วยนะ แล้วก็ปลั๊กไฟเป็นปลั๊กแบบ3ขานี่แหละนะครับ แบบของจีนเลย ใช้กับบ้านเราไม่ได้แน่นอน จำเป็นที่ต้องมีหัวแปลงแบบนี้นะครับ ก็ หาซื้อมาด้วยนะ แต่ผมมองว่าไม่ใช่ประเด็นสำคัญ ผมมีหัวแปลงเยอะอยู่แล้วนะครับ ก็เสียบไปนี่เท่านี้เอง แปลงง่ายๆนะครับ ผมมีหัวแปลงเยอะ ซื้อหัวแปลงในเมืองไทยนี่แหละ ยี่ห้อไหนก็ได้มีเต็มไปหมดเลยนะครับ หลังจากนั้นก็ ด้านหลัง เราก็เสียบปลั๊กตรงนี้นะครับ ปลั๊ก3ขาแบบนี้ก็หาซื้อได้เยอะแยะเลยนะครับ ผมจะทดสอบด้วยการเติมน้ำที่ 250 ml ลงไปนะครับ ลองดูว่าจะได้ประมาณไหน เกือบเต็มนะครับ จริงๆ ถ้าเต็มพอดีขอบเนี่ย เกือบขอบจะอยู่ที่เติมไป 300 มิลลิลิตรนะครับ 250 ได้เท่านี้ เดี๋ยวลองมาดูกันว่าจะใช้เวลานานแค่ไหนน้ำถึงจะเดือดนะครับ ผมปิดไว้ก่อน เพื่อ ความปลอดภัยนะครับ แล้วเราก็เสียบปลั๊ก การเสียบปลั๊กก็หันสามเหลี่ยมขึ้นแบบนี้นะ ถ้ายังไม่เปิด จะยังไม่มีไฟนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบเริ่มจับเวลานะครับ เสียบปลั๊กลงไปก่อน ถ้าเกิดว่าเรายังไม่เปิดจะยังไม่มีไฟ เราลองกดมีไฟนะครับ แล้วก็กด start จับเวลานะ ลองดูว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่ เริ่มมีเสียงนะครับ จิ๊ดจิ๊ดจิ้วจิ้ว กินไฟประมาณ 300 วัตต์นะ ค่อนข้างจะกลางๆ ไม่มากไป แล้วก็ไม่น้อยไปด้วยครับ 300 วัตต์นี้นิดเดียวน้อยกว่าไดร์เป่าผมด้วย ผมเห็นว่าค่อนข้างจะสะดวกดีนะครับ เวลาไปไหนมาไหนก็ถ้ามีปลั๊กไฟก็เสียบได้ทุกที่เลย ไปโรงแรม หรือแม้แต่อยู่บ้านก็ได้ สบายๆ อยู่ที่ทำงานก็ได้นะครับ พกไปเองไม่ต้องพึ่งใคร ตอนนี้ 1 นาทีผ่านไป เดือดแล้วครับ เดี๋ยวผมลองดูนิดนึงนะ ดูจะมีความปุดๆ มีฟองเดือดหรือเปล่า ยังครับ ยังถือว่าปลอดภัยอยู่ ต้องค่อยๆเปิดนิดนึง เดี๋ยวให้มั่นใจว่าปลอดภัยเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ตอนนี้ประมาณเกือบ2นาที ต้องดูว่าเขาจะเดือดมากน้อยแค่ไหน ถ้าเดือดไม่มากก็เดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูได้ ด้านนอกก็อุ่นๆนะ ไม่ร้อนเลยนะครับ อุ่นๆจับได้นี่นะ โอ้ เสียงดังเดือด เดือดหนักเลย อันนี้ถือว่าพร้อมทานได้แล้วนะครับ ประมาณ2นาทีครึ่ง นี่เป็นการเดือดของเขานะครับ น่าจะเดือดได้ประมาณนี้ กับ2นาทีครึ่งเมื่อสักครู่นะครับ ตอนนี้ผมปล่อยให้เลยมาประมาณ3นาทีนะ จริงๆก็ระหว่าง2นาทีครึ่งถึง3นาทีก็เดือดเท่าเดิมนะครับ ฟองประมาณนี้แหละ ทีนี้ก็ปุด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 อยู่ประมาณนี้ ค่อนข้างจะดูดีเลยนะครับ สามารถที่จะต้มกาแฟต้มน้ำเดือดเองง่ายๆ ที่โต๊ะทำงานได้เลย เป็นอะไรที่คุ้มค่ากับการซื้อมาใช้งานนะครับ ประมาณ 370 บาท ปกติก็ซื้อ tumbler หรือซื้อกระบอกเก็บความเย็นอยู่แล้วนะ อันนี้เป็นกระบอกเก็บความร้อนก็เป็นไอเดียหนึ่งที่ค่อนข้างจะซื้อมาใช้งาน น่าซื้อมาใช้งานนะครับ อันนี้เดือดสุดๆที่ประมาณ 3 นาที ลองดูนะครับ ประมาณ 3 นาที 40 วิ อันนี้คือสุดๆแล้ว โอ้ จะฟูไหมเนี่ย น่าจะสุดๆเท่านี้นะครับ พอแล้วละมั้ง ผ้าเพื่อความปลอดภัยก็ใส่อันนี้เก็บ ใส่กันไว้นิดนึงนะครับ ห้ามปิดฝาเด็ดขาด ถ้าปิดฝานี่ผมว่าแรงดันน่าจะมากกว่านี้ อ๋อ ถ้าเดือดสุดๆแล้วเขาตัดไฟนะ ตอนนี้ตัดไปแล้วนะครับ ประมาณ 4 นาที ไฟตัดไปโดยอัตโนมัติ นี่ถือว่าเดือดแล้วนะ ก็เอาไอเดียมาฝากประมาณนี้นะครับ ลองดูก่อน อ๋อ โอเค นี่นะครับ เขาหยุดลงไปแล้ว น้ำเดือดแล้วนะครับ ตรงนั้นก็คือเป็นฟองอากาศนะครับ อาจจะมีคราบใหม่เกิดขึ้นนิดหน่อย เดี๋ยวต้องไปขัดสักหน่อยนึงนะครับ แต่วัสดุภายในเป็นสแตนเลสอย่างดี ค่อนข้างจะโอเค ผมชอบมากเลยนะครับ ลองอ่านคอมเมนต์ในหน้าร้านดูได้ สินค้าค่อนข้างใช้งานดีสะดวกด้วยนะครับ ก็เป็นสินค้าที่ผม ไอทีประจำบ้านซื้อมาใช้เองนะครับ แล้วก็เอามาฝากท่านผู้ชมด้วย ถ้าเกิดใครสนใจก็ลองกดลิงก์ใต้คลิปเข้าไปดูหน้าร้านได้นะครับ สินค้าค่อนข้างโอเค เราสามารถถอดปลั๊กนะครับ ปิดแล้วก็ปิดฝา หลังจากนั้นปิดฝาด้านบน เรียบร้อยเสร็จแล้วหิ้วได้นี่นะครับ หิ้วไปเลยเป็นน้ำร้อนเลยนะครับ แต่ว่าขนาดเล็กไปหน่อยนึงแค่300 ซีซีเท่านั้นเอง300 มิลลิลิตรก็เต็มแล้วนะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่มีคำถามเกี่ยวกับการทดสอบการใช้งานก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวจะทดสอบแล้วก็รีบตอบให้แต่ว่าการใช้งานเบื้องต้นก็ถือว่าโอเคคุณภาพดีนะครับตอนนี้เริ่มอุ่นๆเยอะขึ้นแล้วนะครับ เขาบอกว่า ปิดดีน้ำไม่ไหลก็จริงไหมจริงครับโอเคค่อนข้างดีเลยนะครับตัวนี้ตรงนี้ไม่ร้อนนะแต่จะร้อนข้างบนนี่แหละร้อนที่โดนน้ำร้อนนี่แหละครับตัวขอตัวจริงๆด้านล่างนี่ไม่ร้อนเลยค่อนข้างจะโอเคน่าใช้เป็นสินค้าอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะแนะนำนะครับซื้อมาใช้เองแล้วถูกใจก็แนะนำด้วยนะครับอันนี้ซื้อมาเพราะว่าเห็นคอมเมนต์ค่อนข้างดีแล้วก็ทุกคนซื้อใช้ เท่าที่สังเกตนะครับยอดขายค่อนข้างสูงนะน่าจะได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะครับก็ถ้าเกิดใครต้องการสินค้าก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ